นี่นะครับจะมาสอนการ animate นะครับ animate ในโปรแกรมมายานะครับ ก็เดี๋ยวเราสร้างโมเดลขึ้นมาง่ายๆ1ชิ้นก่อนละกัน อะไรครับน้องแวมมีปัญหาเหรอครับ เด็กม.รังสิตมีปัญหาเหรอครับ มันทำหน้าอะไรอีก <laughs> สมมติว่าเนี่ยนะครับคือโมเดลของเรานะครับจากอันดับแรกคือเราจะ animate ง่ายๆเข้ามาก่อนละกัน สมมติว่า เราเลื่อนเข้ามานะครับตำแหน่งที่เราต้องการเนี่ยตั้งตรงนี้แล้ว แล้วก็ key ตรง เขาเรียกว่า key animate ตรงด้านปลายก่อนหรือว่าปลายทางเนี่ยให้อยู่ตรงนี้ไปแล้ว เราค่อยกลับมาที่ตอนต้นนะครับ แล้วเลื่อนออกไป หลักการก็ง่ายๆ คือวิ่งเข้ามา แต่ส่วนมากสำหรับมือใหม่นะครับ ชอบทำแบบว่า key ตรงปลาย key เริ่มต้นก่อนตรงนี้ ถึงตอนที่ 10 แล้วก็ค่อยเลื่อนเข้ามา อย่างนี้เนี่ยเชื่อว่าจะให้ตรงกลางแบบเสมอกันตลอดเวลาเนี่ยคงเป็นไปได้ยาก นะครับ เพราะว่ามันก็คงจะไม่ตรงกับของเดิม ฉะนั้นถ้าเรา key ต้น key ปลายเอาไว้แล้วเนี่ยนะครับ มันจะได้อยู่ตรงที่ที่เราอยากให้มันอยู่ทันที มันจะง่ายกว่า และสมมติว่าพอวิ่งเข้ามาแล้วอยากให้มันแตกกระจายเลยนะครับ เอาเป็นสัก100 เฟรมก่อนละกัน ก็คือวิ่งมาปุ๊บแล้วมันแตกกระจาย ซึ่งโมเดลตัวนี้ไม่สามารถทำงานต่อได้แน่นอน เนื่องจากว่ามันเป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมดใช่ไหมครับ ถ้าอยากจะให้มันแตกเป็นชิ้นชิ้นชิ้นไปเลยเนี่ย เราก็จะเป็นที่จะต้องขึ้นโมเดลตัวใหม่ นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตัวนี้เนี่ยที่ keyframe ที่ 11 นะครับ จะกด S ไว้ 1 อัน คือ set keyframe ไปก่อน แล้วก็ visibility ปรับเป็น 0 นะครับ หรือว่า off ก็คือหายไป วิ่งมาปุ๊บแล้วก็จะหายไป เอาหายไหม ไม่หายอีก น้องมันมีปัญหาเหรอครับ เห็นนะครับ โอเค วิ่งมาแล้วปุ๊บแล้วก็หายไปนะ คราวนี้เวลาจะขึ้นอันใหม่ที่อยากให้เหมือนเดิม ก็วิธีการง่ายคือ duplicate 1 ครั้งนะครับ พอ duplicate มาแล้วเนี่ย มันจะ copy โมเดลตัวนั้นทุกอย่างมา แต่ว่าจะไม่ติด animation มาด้วยใช่ไหมครับ ตรง keyframe ที่ 10 นะครับ เราก็เซตตรงนี้เป็น 0 นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ไอ้นี่ไปเลย key selected ตรงนี้ไว้ คือเป็น 0 ก่อน พอเป็นที่ 11 ปรับเป็น 1 นะครับ แล้วก็ key selected หรือถ้าขี้เกียจ key หลาย ๆ ครั้งก็เลือกรูปกุญแจไว้ด้วย ถามว่าทำไมทำอย่างนี้นะครับ เนื่องจากว่าของเก่าจะหายไปที่เฟรมที่ 11 และของใหม่ก็จะโผล่ขึ้นในเฟรมที่ 11 มันจะต่อเนื่องกันพอดี แต่คราวนี้นะครับ มันยังไม่ใช่หนทางของเรา นี่คือหลักการเฉยๆ ขอลบ keyframe ทิ้งไปก่อนนะครับ ตัวใหม่เนี่ยมันมาแล้ว แต่ตัวมาคือการตัดเป็นชิ้นๆนะครับ การตัดเป็นชิ้นๆที่ง่ายที่สุดเลยนะครับ เดี๋ยวมาที่มุม front เลือกไปที่ polygon นะครับ แล้วก็เลือก การตัดนะครับ edit mesh นะครับ แล้วก็เลือก cut face tool cut face นี่คือตัดเป็นแผ่นๆเลย นี่ตัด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  แล้วแต่เรานะครับ จะตัดยังไงก็ได้ ตัดแล้ว ทำอะไรได้อีกเยอะแยะนะครับ โอเค ลองดูมุมอื่นกันบ้าง มุมด้านข้างไม่มี ถ้าไม่ซีเรียสด้านข้าง ก็ช่างมันไปนะครับ แต่ถ้าซีเรียสก็อีกเรื่องหนึ่ง คราวนี้ถ้าสมมุติผมเอาแต่ด้านหน้าด้านเดียวนะครับ ไม่ได้เอาด้าน ไม่ได้เอาด้านหลังด้วยเนี่ย วิธีการง่ายๆนะครับ ขอ เลือก face นะครับ ลบท่อนกลางทั้งหมดทิ้งไป นะครับ แล้วเลือก face ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ แล้วจะ extract แยกออกมา ก่อนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะ ทำการ extrude ออกมาให้ความยาวเท่ากับตรงนี้ หรือง่ายๆทำให้ดูเลยก็ได้ เลือก face นะครับ ลากครอบทั้งหมด ผมว่าเดี๋ยวค่อยทำดีกว่า เอาง่ายๆก่อน แยก 2 ชิ้นนี้ แยก 2 ชิ้นนี้ก่อนนะ เลือกข้างใดข้างหนึ่งนะครับ เลือก face ข้างใดข้างหนึ่ง แล้วก็มาดูเช็คตรงนี้นะครับ เลือก keep face together คือไปด้วยกันนะครับ เสร็จแล้วกด extract นะครับ อย่าคลิกอะไรมากมายนะ ถ้าดึงปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวมันเสียสเกล นะครับ แล้วกดตัว Q อันนี้เนี่ยก็คือเป็น Object แยกไว้จากอันนี้แล้วนะครับ เป็นคนละชิ้นแล้ว นี่คือการแยก polygon อย่างง่ายๆ คราวนี้เนี่ยไอชิ้นเนี้ยมันต้องแตกเป็นเสี่ยงๆใช่ไหม เราก็ควรจะต้องเลือก face ทั้งหมดของมัน นะครับ แล้ว ติ๊ก keep face together ออก คือพอเรา extrude ปุ๊บเนี่ย มันจะแยกเป็นชิ้นๆเลย นะครับ แยกเป็นชิ้น แต่ถ้าเรา extrude แล้วดึงออกมาแล้วเนี่ยนะครับ ตามหลักการก็คือว่ามันจะมี face ขึ้นทุกหน้าเลย ถูกต้องไหมครับ เดี๋ยวขอถอยหลังก่อนนะ มันจะมี face ขึ้นทุกหน้าเลย นะครับ เห็นไหมเป็นชิ้นๆเลย ถูกต้องไหมครับ อย่างเงี้ยถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ แต่ว่าเราไม่ควรจะใช้เพราะว่าเราจะแกะไม่ออก เราจะแกะเป็นท่อนๆอย่างเงี้ยค่อนข้างลำบาก ฉะนั้นอันดับแรกนะครับ ก็คือต้องแยกแผ่นพวกนี้ให้ออกเป็นชิ้นๆก่อน ก็คือเลือก face ทั้งหมดนะครับ ติ๊ก keep face together ออก แล้วมา extract นะครับ แล้วกดตัว Q ตอนนี้แผ่นทั้งหมดนี้จะถูกแยกเป็นชิ้นๆแล้วนะครับ คือชิ้นใครชิ้นมันนะครับ ตัดเป็นชิ้นๆเลย เห็นไหมครับ ของใครของมันแล้วนะครับ เดี๋ยวเลือกโมเดลทั้งหมดเลยนะครับ แล้วปรับเป็น center pivot ก็จะได้คลิกง่ายๆนะครับ เลื่อนง่ายๆ พอมันแยกชิ้นกันแล้วนะครับ ตอนนี้ เราจะต้องรวมมันก็ให้เป็นหนึ่งเดียวคือ combine ถามว่ารวมทำไมนะครับ ณ ตอนนี้เราทำแบบนี้ก็ได้ คือจะ extrude มาให้ถึงฝั่งนี้ใช่ไหม ความยาวถึงฝั่งเนี้ย ถ้าเรานั่งทำทีละอันเนี้ยมันค่อนข้างจะลำบาก extrude เนี้ย แล้วก็ดึงไป ถึงตรงนี้ ใช่ไหมทีละชิ้นละชิ้นมันเสียเวลาไง คราวนี้เราจะไอ้พวกเนี้ยรวมกัน แต่ไม่ใช่ว่าการ merge นะครับ แค่รวมกันเฉยๆ เลือกทั้งหมดแล้วก็ combine กันซะ combine คือรวมให้เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้เชื่อมจุด เราก็เลือก face ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ติ๊กเลือก keep face together เอาไว้ เพราะว่าณ ปัจจุบันก็คือแผ่นใครแผ่นมันอยู่แล้ว เห็นไหมแผ่นใครแผ่นมันอยู่แล้ว แล้วก็ extrude ตรงนี้นะครับ ให้ถึงแผ่นนี้ไปเลย คลิกขวาเลือก Object Mode คือเลือกโหมดปกติ แล้วชิ้นนี้นะครับ ก็ใช้คำสั่ง Displace นะครับ แยกมันออก เช่นเคย เราก็จะได้แท่งที่ เป็นเสียงๆแล้วจบ ง่ายไหม คือขั้นตอนค่อนข้างจะดูซับซ้อนนะครับ แต่ไม่มีอะไร คือเวลา combine แล้วเนี่ย โมเดลเนี่ย มันจะรวมเป็นหนึ่งเดียว ถูกต้องไหมครับ น้องแบบมีปัญหาเหรอครับ
ง่ายสำหรับคุณแต่ไม่ง่ายสำหรับ
คือตอนนี้ทำ dynamic ได้เลยนะ สมมติมีพื้นใช่ไหม เนี่ย ใส่คำสั่ง dynamic ง่ายๆได้เลย มันก็แตกเป็นเสียงๆได้แล้วเนี่ย เลือกทั้งหมดนี้ใช่ไหมครับ มาที่ ไหนว่า dynamic นะครับ แล้วก็เลือกเป็น active rigid body แล้วก็ใส่ gravity น้ำหนักนะครับ ส่วนที่พื้นก็เป็น passive rigid body ลองปรับเป็นสัก500 เฟรม เราใช้ RAM preview เอ้ย ไม่ใช้ ใช้ playbar เอา แต่ไอ้นี่ลืมปิดนะครับ ช่างมันไปไรเพราะว่ามันไม่ได้กระทบกันอยู่แล้ว เนื่องจากว่า วัตถุสี่เหลี่ยมเมื่อกี้มันไม่ใช่ passive rigid body มันมีหลายชิ้นอ่ะ มันก็ render นานหน่อย แต่ก็คงจะสวยแน่นอน เพราะแตกเป็นชิ้นๆได้เลย เอาเป็นว่ามันทำได้แล้วกัน เพราะว่าขี้เกียจรอ เดี๋ยวลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบสั้นๆ ง่ายๆ ลองทำแบบนี้ก็ได้หนึ่งชิ้นอย่างเงี้ย เอาแบ่งครึ่งก็ได้ แบ่งครึ่งธรรมดานะครับ ลองทำตาม แบ่งครึ่งธรรมดาใช้เป็นinsert edge loop แล้วกัน แบ่งครึ่งอย่างนี้ ปาบนะครับ เราต้องการแบ่ง 2 ชิ้นเนี้ย ให้แบ่งไปเลยนะ ถ้าเราเลือกคลิกเลือก face ลากครอบทั้งหมดนะครับ แล้ว ติ๊ก keep face together คือ face ใคร face มัน ถ้าติ๊กออกคือ face ใคร face มัน และ extract ปุ๊บ เราจะได้เป็นชิ้นๆ ถูกต้องไหมครับ ได้เป็นชิ้นๆ ถ้าติ๊ก keep face together เอาไว้จะรวมกัน ก็คือจะ extract ไม่ออก เนื่องจากว่ามันรวมเป็นชิ้นเดียว นี่คือการ extract ออกมาเป็นชิ้นๆ นะครับ ถ้าติ๊ก keep face together ไม่มีเนี่ย มันจะ extract เป็นชิ้นๆ หรือว่าแยกเป็นชิ้นๆ ไปเลย แต่ถ้าเราติ๊กรวมกันไว้นะครับ ติ๊กกันไว้ ลองดูใหม่ สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งอัน แบ่งครึ่งด้วย ลองเลือกทั้งหมดนี้นะครับ แล้วลองกด extract นะครับปึ๊บ มันบอกว่ามันไม่ได้ เมื่อกี้มันเด้ง error ขึ้นมา เพราะว่ามันบอกว่ามันคือโมเดลชิ้นเดียวกันหมดนึกออกไหม มันคือวัตถุชิ้นเดียวกัน ถ้าติ๊กเอาไว้เนี่ย ในกรณีอันเนี้ยคือแบบว่าต้องการแบ่งครึ่ง เอาครึ่งหนึ่งออกไป คือเลือกแค่ครึ่งใดครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ extract แล้วก็จะเลื่อนออกมาของใครของมัน object mode กลายเป็น2ชิ้นธรรมดา นี่คือเทคนิคเช่นแบบว่าตอนแรกมีไข่อย่างเงี้ยตกมาแล้วก็เปลือกแตกใช่ไหมครับตอนเป็นไข่แล้วก็ปั้นไข่ธรรมดาพอไข่ตกถึงพื้นปุ๊บก็ duplicate ไปอันใหม่ นะครับแล้วก็ทำเป็นแตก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 แล้วก็ค่อยกระจายออก หลักการก็มีประมาณนี้แต่เทคนิคที่ทำเมื่อกี้เนี่ยก็คือเหมือนว่ามันแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ยนะครับ ลองสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาใหม่ แล้วต้องมีเขาเรียกปริมาตรความลึกคือมีปริมาตรในแกนแกนความลึกในแกน x นะครับคือความลึกอย่างเงี้ย ถ้าเราตัดไปแล้วเนี่ย สมมติตัด เนี่ย ชิ้นเยอะแยะหมดเลย นะครับเราต้องมานั่งตัดมันทีละชิ้นละชิ้นเนี่ยมันก็เสียเวลาใช่ไหมครับ เราอาจจะทำการลบทิ้งครึ่งหลังทิ้งไปเลยก็ได้แต่ที่ทำเมื่อกี้คือลบแค่ตรงกลางทิ้งไป เพราะว่าที่เก็บข้างหลังเอาไว้เนี่ยคือต้องการเวลา extrude ออกมาเนี่ยจากแผ่นพวกนี้ คือต้องการดึงให้มาติดแผ่นนี้พอดีขนาดปริมาตรมันจะได้ยาวเท่าเดิม ไอ้ข้างนี้มันต้องแยกออกจากกันเป็น2ชิ้นใช่ไหม แยก2ชิ้นก็คือต้องติ๊ก keep face together เอาไว้เราก็เลือก face อันใดอันหนึ่ง เพื่อจะ extract แยกออกมาเราก็เลือก แล้วกดตัว Q ไปคือยกเลิกคำสั่งแค่เนี้ยมันก็กลายเป็น2ชิ้นแล้ว ของใครของมัน คราวนี้เราก็เลือกว่าเราจะใช้ชิ้นไหนในการทำมันก็มีค่าเท่ากันแหละ สมมติจะเลือกชิ้นนี้แล้วต้องการแตกเป็นชิ้นๆใช่ไหมครับก็เลือกติ๊ก keep face together ออกคือพอติ๊กถ้าไม่มีเนี่ยถ้าไม่ติ๊กไว้คือ face ใคร face มันนะครับแล้วก็ลากครอบทั้งหมด กด extrude นะครับดึงออกมา อ้าว ดึงออกมายังไม่ดึงแล้วกันเดี๋ยว extrude ทีดึงออกเพราะว่าเมื่อกี้แผ่นหน้าหาย อ้าว ลืม ปัญหาทางเทคนิคเล็กน้อย เราต้องไอ้นี่ก่อน ติ๊ก keep face together แล้วแยกเป็นชิ้นๆก่อน นะครับเพราะว่าเมื่อกี้เรายังไม่แยกเป็นชิ้นๆไงทำให้ผิวหน้ามันหาย การ extrude แผ่นเฉยๆคือมันจะไม่เกิดแผ่นอีกข้างหนึ่งขึ้นมา ก็แยกมัน extract มันนะครับคือแยกเป็นชิ้นๆก่อน ถูกต้องไหมครับ อันนี้เป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยแล้วก็ animate กับมันได้แล้วนะ เช่นสมมุติว่าอยากจะ insert keyframe ที่10ที่1เงี้ยย่อ เงี้ย ถามว่าทำไมมันถึงย่อลงมาตรงกลางทั้งหมดเนี้ย ตอบได้ไหม พอกดย่อแล้วทุกชิ้นน่ะถึงมันแยกกันแล้วแต่มันอยู่มาตรงกลาง
มันก็ย่อตามสีเหลืองอะ
ดีมาก ก็คือ center pivot นะครับลายย่อจะได้ย่ออย่างนี้ น้องแบมตอบถูกนะครับ สมมติเนี่ยเรากระจายอย่างเงี้ย กด S ใช่ไหมมันก็จะ ประกอบกลายเป็นชิ้นเดียวกัน ซึ่งตรงนี้นะครับเราอาจจะเล่นอื่นๆได้อีกเช่น มีภาพหนึ่งภาพนะครับเราสมมติว่า มีอะไร มี hypershade แล้วกัน เป็นภาพภาพหนึ่ง ภาพอะไรดีอะ สมมติใส่ภาพเข้ามาหนึ่งภาพนะครับ เอาภาพนี้แล้วกันดอกไม้ แล้วเราอยากจะใส่ภาพดอกไม้เนี้ยลงไปเหมือนภาพผืนใหญ่แล้วกระจกแตกอ่ะ เราก็เลือกโมเดลทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็กดใส่เข้าไป assign material to selection กดเลข6นะครับ เช็คดู แค่นี้ภาพมันก็ใส่เข้าไปแล้ว ถ้าอยากให้ง่ายมากขึ้นนะครับ เช่นจัดตกแต่งได้ก็มาเลือกที่Create UV นะครับ Planar Mapping ก็คือ map แบบหน้าตรงๆนะครับ map ตรงๆเข้าไปเลย จะมีแบบว่าเป็นทรงกระบอกใช่ไหมทรงกระบอกทรงกลมแล้วก็เป็นแผ่น อันนี้คือเป็นแผ่น เราก็เลือกว่าแกนที่จะ map เข้าไปในแกนอะไร แล้วก็ดูแกนตรงเนี้ย มองหันหน้าเข้าหาเนี่ย แล้วแกนอะไรอยู่ตรงหน้าเรา คือแกน Z ใช่ไหมแกนแนวลึกเข้าไปเนี่ยแกน Z เราก็เลือกแกน Z แล้วกด apply แล้วก็ยืดตามใจชอบเลยว่า เอ๊ะเงาไอ้ภาพเราโอเคหรือยังนะครับ ถ้าโอเคแล้วก็กด close ไป จบ ทีนี้ก็เป็นการใส่ texture เข้าไปแล้ว นี่แตกกระจาย แต่สมมติว่ามันกลับมาเรื่องเดิมคือมีมวลลึกเข้าไปใช่ไหมครับ เนี่ยตอนนี้เป็นชิ้นๆแล้ว เราก็เลือก face ทั้งหมดเลยนะครับ ลากครอบทุกชิ้นเลย แล้วกด combine คือให้กลายเป็นชิ้นเดียวกันก่อน เวลา extrude มันจะได้ง่ายๆ ก็ combine อ่ะเดี๋ยวนึงขอโทษ เลือก object mode ก่อน combine กันไว้คือรวมกลายเป็นชิ้นเดียวกัน แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค พอรวมกันได้แล้วชิ้นเดียวกันใช่ไหมครับ เลือก face เลือกคำสั่ง face ปุ๊บนะครับ เราก็ลากครอบทั้งหมดก็คือมันหมุน face เดียวกันของโมเดลใช่ไหมแต่ความจริงมันเคยแยกกันอยู่ มันไม่เป็นไร แล้วก็แค่ extrude ดึงออกมาไป snap กับด้านหลังของเก่า ใช่ป่ะ จบแล้ว แล้วก็ object mode มันเป็นชิ้นชิ้นเดียวกันอยู่ วิธีการแยกก็นี่นะครับ มาที่ merge แล้วก็ separate มันก็จะแยกเป็นชิ้นๆกลับไปดังเดิม แต่คราวนี้ถ้าภาพมันเสีย เนื่องจากเมื่อกี้เรา extrude ใช่ไหมเราก็มาเลือกโมเดลทั้งหมดใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้วเราก็ใส่แล้วก็มาเลือกที่ create UV เลือกเป็นแกน Z apply เพราะว่าพอโมเดลมันยืดไง ภาพมันเลยเสีย จบ Object Mode แผ่นหลังสุดนี้ไม่ได้ใช้อะไรก็ลบทิ้งไปนะครับ เราได้กล่องเท่าเดิมไซส์เดิมเป๊ะๆนะครับ แถมพร้อมที่จะแตกกระจายไปเลย แล้วอย่าลืมล่ะว่าต้องอะไร Face Transformation แล้วก็ Center Pivot นะครับ แล้วก็จะ delete history ด้วยก็ได้ คือลบประวัติศาสตร์ทิ้งให้หมดเลย สมมติเรา animate กันง่ายๆแล้วกันนะครับ สมมติเอามี 100 เฟรม สมมติว่าเฟรมที่ 70 เนี่ยคือแอนิเมชันประกอบเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็กด S ทั้งหมดเก็บไว้เลย คือ key animate ตอนปลายเอาไว้กด S กลับมาที่ 60 สมมติ 60 เนี่ยก็ค่อยเขาเรียกว่าการ animate ถอยหลังอ่ะนะครับ สมมุติเราสุ่มๆเอา บางอันเลื่อนหน้าบางอันเลื่อนหลัง ก็ค้าๆกันไปนะครับ ลองเลือกดู สมมุติอย่างนี้ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ อีกครั้งหนึ่งแล้วกด S เพื่อเป็นการ keyframe มันจะได้เท่าๆกัน หมุนกลับมาที่ 50 ไอ้ครึ่งบนเนี่ย มาจากด้านบน ครึ่งนี้ มาจากด้านนี้ นี่ ไอ้นี่มานี่ ไอ้นี่มาจากข้างล่าง จริงๆ ถ้ามันกระจายมันจะสวยมากเลย เลือกทั้งหมดแล้วกด S นะครับ เพื่อเป็นการ keyframe เอาไว้ ชุดมาที่ 40 มีการ animate ให้มันบิดๆเบี้ยวๆหน่อย โอเค ก็ต้องให้มันไกลกว่าเดิมหน่อยนะ มันจะได้วิ่งเข้ามา เลือกทั้งหมดแล้วกด S ดูแอนิเมชันคร่าวๆ กดมาที่ 30 อีก animate ต่อ สมมติทั้งหมดย่อ ย่อทั้งหมดเลยนะครับ ย่อ ที่ 20หมุนอีกหน่อย เราได้แอนิเมชันละ สมมติเราตั้งกล้องไว้ตรงนี้ มันก็จะวิ่งเข้ามาแวบ ประกอบกับใช่ไหมคะ คราวนี้ถ้าอยากให้มันเก๋ขึ้น เราอยากให้ทั้งหมดเนี้ยหมุน นะครับ ทั้งหมดเนี้ยเลยนะหมุน วิธีการง่ายๆก็คือเลือกทั้งหมดแล้วกด Ctrl G หรือว่ากรุ๊ปเอาไว้ และในกรุ๊ปนี้เนี่ย ก็คือหมุนด้วยความเร่งนะครับ 360 องศาคือคีย์ปลายคีย์ต้น คือคีย์ปลายเหมือนเดิม คือปลายมันสมบูรณ์แบบแล้วนี่ มันกลับเป็นรูปทรงนี้ใช่ไหมล่ะ เราก็แค่มาคีย์ตอนต้นใหม่ แล้วก็หมุนมัน หมุนมันยังไงก็ได้ รอกล้องตั้งไว้ กรุ๊ปจะควบคุมโมเดลข้างในทั้งหมด ง่ายๆ สมมุติว่ามันยังไม่พออยากกรุ๊ปอีก อยากให้มันดูโมเดลมากแบบมีอลังการมากกว่านี้ก็เลือกกรุ๊ป กดลูกศรขึ้นใช่ไหมเลือกกรุ๊ป แล้วกดพอเลือกกรุ๊ปทั้งหมดได้แล้วอ่ะเรากด Ctrl G อีกครั้งหนึ่งคือเอากรุ๊ปคุมกรุ๊ปไว้ แล้วก็ Animate อาจจะเพิ่มเติมอีกก็ได้ เช่น 80 ถึง 80 แล้วหยุด แล้วก็กลับไปที่ keyframe ต้นเราจะ หมุนในแนวไหนแนวไหนดีล่ะ แนวทะแยงแล้วกันอ่ะ เอาแปลกๆหน่อย มันก็จะคล้ายๆ symbol ในแฟลชอะครับ คือมีการ animate ซ้อนกันมากขึ้น เป็นไง ง่ายมาก ได้ไหมครับ สงสัยไหม แยกเป็นยัง น้องแวมครับ แยกเป็นยังครับ